สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการลงทะเบียนเรียนนะครับ อันดับแรกนะครับ เราเข้าไปที่ระบบบริการการศึกษานะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฎเลยนะครับ ล็อกอินเข้าไปเลยนะครับ พอล็อกอินเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนไปดูคำว่าแผนการเรียนนะครับ คลิกเข้าไปเลย พอคลิกเข้าไปเสร็จจะขึ้นมาในรูปแบบนี้นะครับ ก็แผนการเรียนนะครับ ระดับการศึกษาปริญญาตรี 4 ปีนะครับ คณะสาขาวิชารุ่นนะครับ แล้วก็จะบอกปีการศึกษาทั้งหมดเลยนะครับ ที่เราจะได้ศึกษานะครับ ว่ามีรายวิชาอะไรบ้างนะครับ มีกี่รายวิชา มีทั้งหมดกี่หน่วยกิตนะครับ ให้ทุกคนไล่เรียงดูนะครับ พอเสร็จหมดแล้วไล่เรียงดูหมดแล้วนะครับ ให้มาดูที่ภาคเรียนที่1นะครับ ปีการศึกษาแรกเลยนะครับ ให้เราดูจำนวนรายวิชาแล้วก็หน่วยกิตนะครับ ของผมจะเป็น 12 รายวิชา 22 หน่วยกิตนะครับ ก็ให้ไปไล่เรียงดูนะครับ แล้วก็ทีนี้นะครับให้ทุกคนนะครับจดรหัสวิชาพร้อมชื่อวิชานะครับ ทั้งหมดเลยนะครับของภาคการเรียนที่1นะครับ ปีการศึกษาแรกนะครับ พอจดเสร็จหมดแล้วนะครับ ให้ทุกคนกลับมาที่หน้าหลักนะครับทีนี้นะครับ การลงทะเบียนนะครับ ในวันที่ 24 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ ทางมหาวิทยาลัยของเรานะครับ จะเปิดให้นักศึกษาลงทะเบียนเรียนนะครับ ในวันนั้นนะครับ จะขึ้นคำว่าลงทะเบียนตรงที่ระหว่างคำว่าประวัตินักศึกษากับคำว่ารายการลงทะเบียนนะครับ จะขึ้นนะครับ จะเป็นตัวหนังสือสีแดงนะครับ ตรงนี้นะครับ วันนี้นะครับมันยังไม่ขึ้นนะครับ เนื่องจากนะครับ ทางมหาวิทยาลัยของเรายังไม่เปิดให้นักศึกษาลงทะเบียนนะครับ ในวันที่ 24 นะครับ มันจะขึ้นมาในรูปแบบนี้นะครับ ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับคำว่าลงทะเบียนนะครับ ก็ให้ทุกคนคลิกเข้าไปคำว่าลงทะเบียนเลยนะครับ คลิกเข้าไปเสร็จนะครับ จะขึ้นมาในหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะมีช่องรหัสวิชาให้ระบุรหัสวิชานะครับ ตรงนี้แหละครับที่เราจดมาเมื่อกี้นี้นะครับ ก็ให้เรานำรหัสวิชาที่จดมากรอกลงทีละวิชานะครับ กรอกลงเสร็จไปก็กดคำว่าค้นหานะครับ ก็จะขึ้นมาในรูปแบบนี้นะครับสำหรับหลักสูตร 4 ปีนะครับ ทางมหาวิทยาลัยของเรานะครับ น่าจะสำรองไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงแค่นะครับให้เราไปคลิกเลือกนะครับ โดยคลิกที่รูปรถตะกร้ารถเข็นนะครับ คลิกเลือกเลยนะครับ คลิกที่ชื่อวิชาที่เราจดมารหัสวิชานะครับ ว่ามันตรงกันไหม ถ้าตรงกันก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ คลิกเสร็จนะครับ ก็จะขึ้นมาในรูปแบบนี้นะครับ ขึ้นมาในรูปแบบนี้ก็ให้ทุกคนนะครับทำไปจน ครบทุกวิชาที่เราจดมาเมื่อกี้นี้นะครับ พอครบเสร็จนะครับ ก็ให้ทุกคนตรวจสอบดูนะครับ ว่ามันตรงกันไหม ว่ามีผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่านะครับ พอตรวจสอบเสร็จแล้วก็ให้ทุกคนไปคลิกคำว่านะครับ ยืนยันการลงทะเบียนนะครับ คลิกเสร็จนะครับ มันจะขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับ ก็จะบอกว่านักศึกษาโปรดตรวจสอบ รายการลงทะเบียนนะครับ ก็ตรวจสอบดูนะครับ เมื่อตรวจสอบเสร็จแล้วนะครับ ยืนยันการลงทะเบียนอีกครั้งนะครับ ยืนยันเลยนะครับ คลิกเลยนะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับ congratulations ระบบทำการสำเร็จนะครับ กรุณาคลิกปุ่มที่ เพื่อดูการลงทะเบียนนะครับ ก็คลิก ไปเลยนะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ จะขึ้นมาในรูปแบบนี้นะครับ ถ้าขึ้นมาในลักษณะนี้แสดงว่าเราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับจะดู ตารางเรียนนะครับ ให้เรากลับมาที่เมนูหลักเหมือนเดิมนะครับ ก็ไปคลิกคำว่า ตารางเรียนตารางสอบแบบนี้นะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ ก็ให้เราเลือกปีการศึกษา แล้วก็ภาคเรียนที่เราต้องการดูนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ ของผมก็จะเป็น ใน ลักษณะนี้นะครับ ก็ แบบนี้เลยนะครับ ก็สำหรับผมนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ผิดพลาดประการใดนะครับ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ